ปตทกับมาลาเทสตาโดนจับมาโยงกันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เคยสู้กันทีนึงแล้ว แต่ตอนนั้นมาลาเทสตาอาจจะประสบการณ์น้อยกว่าตอนนี้ เพราะว่าหลังจากเขาเข้าสู่ ONE เนี่ย คือเขาต่อยนวมเล็กมาหลายไฟต์มากเลย คุ้นชินกับนวมเล็กน่าจะมากกว่าปตทด้วยซ้ำไป เมื่อกี้ผมดูหลายรอบมากเลยกว่าจะได้คำตอบว่าใครชนะ หลังจากที่มาลาเทสตาเข้าสู่ ONE เราก็พบว่าเขาฝีมือการใช้หมัดดีขึ้น ตามลำดับ ดูเหมือนกับว่าการใช้หมัดของเขาไม่ได้แพ้ปตทเลยด้วยซ้ำเขามีลูกเตะสูงที่ผมคิดว่าเหมือนจะทำได้ดีกว่าปตทด้วย
เห็นยาย้อมผมอันนี้ดูบนหัวผมนะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วในตะกร้า
ส่วนฝั่งปตทเนี่ย ตอนที่เจอกับเอเลียส เปิดตัวกับ ONE ไม่ค่อยสวย ทีนี้มาลาเทสตาเองก็เพิ่งไปแพ้มาเหมือนกัน ฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ในฟอร์มที่แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่ จะบอกว่าคนหนึ่งมีความมั่นใจมากกว่าอีกคนก็คงไม่ใช่ ฝีมือโดยรวมของทั้งคู่ เหมือนศีลเสมอกัน คือโคตรสูสีเลยอะเป็นคู่ที่ฟันธงยากอีกคู่หนึ่ง ความหนักหน่วงผมยังให้ปตท ทักษะหมัดมีความใกล้เคียงแต่มาลาเทสตาจะเหลื่อมกว่านิดนึง ขอดูความเห็นกระแสของผู้คนก่อนว่าไปทางไหน ส่วนคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว เตรียมเข้าไปดูในนั้นได้เลยเดี๋ยวผมฟันธงให้ว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะ